คำเตือนนะครับผมคลิปนี้มีเนื้อหาค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดหน่อยนะครับผมจะเป็นคำที่แรงๆแต่ไม่ถึงขั้นหยาบขนาดนั้นนะครับผมเพราะเป็นการเถียงกันของสองสาวนะครับระหว่างสาวเอและก็สาวคลิกซี่จ้าดังนั้นขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะเออ
คอนเซปต์ของช่องนี้นะครับคือหยาบไม่ได้เพราะแค่วบอดี
คำไหนที่ผมเล่นไปแล้วพูดไปแล้วมันทำให้รู้สึกไม่ดีผมกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ <laughs> ที่ดีอีกแล้ว
ตายแล้วพิธีกรตกอีสาน
รวมๆเลยก็คือเป็นการเถียงกันของตัวละครนะครับผมไม่เกี่ยวกับบุคคลใดไม่เกี่ยวกับสถานที่ใดนะครับผมดังนั้นอย่าดราม่านะครับ
นี่ save ตัวเองไว้ก่อนสิวะ <laughs> บอกแล้วช่องนี้ปลอดภัย
สวัสดีค่ะ หนูคลิกซี่เอง ยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้พบนะคะ ดังนั้นวันนี้หนูจะมาเล่นแบบน่ารักใสๆ ใช่ไหมเอ๋
อิลูเมียค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้อพิมพ์กับคลิกซี่น้อนตัวเล็กน่ารักพูดน้อยใสๆ
ที่พูดมาเมื่อกี้ตกข้ามทุกอย่างเลยค่ะ
บางครั้งการไม่ขยับปากเนี่ย มันก็ไม่ถือว่าเป็นการขาดออกซิเจนหรอกนะคะ คุณเอ๋
โอ้โหอิลูเมียค่ะแรงแรงอีก
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกม ก็นี่เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่ Open ไอ ดี เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเองแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมใส่ Code ส่วนลดของน้อนงูด้วยนะจ๊ะ รับส่วนลดพิเศษไปเลย
เออแป๊บนึงนะคุณผู้ชมผมค่อนข้างตกใจเสียงคลิกซี่ที่ผมพากย์ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะเฮ้ยผมทำได้ไงวะเพราะปกติในช่องผมไม่น่าจะมีเสียงนี้นะใช่ไหมคุณผู้ชมคอมเมนต์บอกกันหน่อย
เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้องนี่เลยเพจเจ๊ยุ้ยเติมเกม เจ๊แกให้ค่าขนมมายี่สิบ
เจ้าของเพจตอนนี้คือเท้ากายหน้าผากและปวดหัวกับช่องนี้เหลือเกิน
นี่หวัดดีเจ้าตัวเล็ก น่ารักจังเลยนะเราเนี่ย พี่ขอได้ไหมพอดีต้องการตังค์ช่วงนี้
งั้นฉันก็ขอด้วยคนได้ไหมโอ้โห
เฮ้ยอย่านะ อย่าเข้ามาอุ้ย
ทักกันแรงทักกันแรงเหลือเกินทักกันแรงมากเอาไงล่ะคลิกซี่ตัวเล็กเหรอตัวเล็กอะหื
เจ็บ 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 เฮ้ย จัง
นิดเดียว
นี่มันเจ็บนะเอ๋
อิลูเมียโว้ยปากแซ่บเลยได้จานเข้าหมา
อุ้ยแบบนั้นก็ดีเลยสิ พอดีว่าที่บ้านใช้กะละมังเป็นจานข้าวหมา
โอ้โหก็จะเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเกิน
เออนี่ไม่มีใครสังเกตเลยเหรอว่าซิวแห้งไปแล้วนั่นแหละ
ลัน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 เอ้าหวัดดีอีลีนหวัดดีเอ๋
ไปแล้ว อิลูเมียค่ะ
คุณลินค่ะและสถานการณ์แบบนี้คลิกซี่จะไปทางไหนได้ล่ะ
เงียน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 
โอ๊ยตายแย่แล้วอย่าเข้ามานะ
ปัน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 
อย่าเข้ามากูบอกว่าอย่าเข้ามาเฮ้ย
เจอกูนี่ไง
ฝากไว้ก่อนนะเอ๋
อิลูเมียค่ะก็สมควรโดนแล้วล่ะพอดีว่ามองไม่เห็นตัวมันเล็กเล็กอะนะ
ใช่ใหญ่แต่ตัวแล้วเซลล์สมองในระบบประสาทไม่มากพอแล้วก็หนูขอตัวเล็กดีกว่า
หมายความว่าไงวะ
ฮันแน่รู้นะว่าอยู่ในพุ่มนั้นนะเอ๋
อิลูเมียค่ะสอรู้สอเห็นจังเลยนะคะ
ขอบคุณที่ชมนะคะ หนูไม่รู้สึกโกรธอะไรทั้งนั้นละอีเอ๋
โอ้ย อิลูเมียค่ะอิลูเมีย
อีเอ๋ อุ๊ยตายเลย
ปากบอกไม่โกรธแต่กระโดดฟิกเข้ามากัดยังกับหมาเลยเนาะ
อุ้ยจริงเหรอถ้าเป็นหมาหนูก็คงเป็นชิวาว่าน่ารักตัวเล็ก แต่ถ้าเป็นพี่เอ๋ก็น่าจะหมาขี้เรื้อน
เออด่ากูเอไม่พอเติมขี้เรือนแถมรอเรือชัดเจนเออ
ว้ายพี่เอ๋ใจเย็นๆวิ่งเข้าหาผู้ชายแบบนั้นมันดูไม่ดีไม่งาม
จะหนีไปไหน เฮ้อ เฮ้อโอ้โห โอ้โห
อุ้ยพี่เอ๋ลอยได้
กูไม่ได้ลอยมึงยก
ลากหัวคมคม
อุ้ยตายละผู้ชายเขาไม่เล่นด้วยนอนแห้งเลยพี่เอ๋
อิลูเมียค่ะมันไม่ได้เล่นด้วยธรรมดามันแถมกระสุนให้กูด้วยเนี่ยแบบนี้มันต้องเอาคืนนี่
นี่พี่เอ๋อย่าตะโกนแบบนั้นสิมันดูไม่งาม
แหมบอกตะโกนและดูไม่งามทีตัวเองพูดจาใสๆน่ารักแต่ความข้างในเน่าเฟะอย่างแอปเปิลเน่า
คริกซี่ว่าการที่เป็นแอปเปิลเน่าเนี่ยมันก็ยังดีที่เป็นอาหารให้กับหนอนได้นะแต่สำหรับพี่เอ๋นี่คงจะเป็น
อิลูเมียค่ะอะไรฉันจะเป็นอะไร โหอีนี่ไม่บอกเลยว่ากูสงสัยหนักกว่าเดิมไปอีก
เธอคงน่าจะเป็นอีลีนฮีโร่ใหม่ใช่ไหม
คุณลินค่ะเรียกให้ถูกคุณลินค่ะอีมันไม่สุภา
อย่าเหยียบดอกไม้ อย่าเหยียบดอกไม้คือโอ๊ยไปแล้วนะจ๊ะ
พ โอ้ยยังเถียงไม่เสร็จเลยคุณลินแห้งแล้วแต่อย่าคิดว่าจะรอดนะตามมันไปเลยแม็กซ์
แม็กไม่เสียใจรับทราบครับพี่เวนแต่เอ๊ะมันโอ้มันถึงบอกแล้วขออภัยนะเจ๊ผมไปต่อไม่ได้
ใช้การไม่ได้กูผ่าเองเลยโอ้ไม่ตายอีกละ
นี่พี่เอ๋คะเบาๆหน่อยนะเดี๋ยวความดันจะขึ้นเอา
อิลูเบียค่ะจานข้าวหมาก็หุบปากไป
ก็บอกแล้วไงว่าที่บ้านใช้กะละมัง
กูลืม
ลากหัวคมคม
เฮ้ยกูโดนยิงอีกโอ้โหทำไมเกมนี้กูหลันทดเหลือเกิน
นี่หนูแม็กเมื่อกี้ล็อกใครเหรอ
โอ้โห ผมขอโทษครับพี่
เมื่อกี้อีเอ๋มันจากผม
อิลูเมียค่ะเดี๋ยวแม็กมึงมึงเปลี่ยนข้างไวเนาะ
ข้างบนทำอะไรกันอยู่เอ่ยขอไปเล่นด้วยอ๋อ
ปล่อยฉันไปเถอะนะ ปล่อยฉันไป
เดี๋ยวนะนี่มัน
เออไปเลย
ลิปโป้
โง่
แม็กไปเอาอีจานข้าวหมานะแล้วส่งหัวมันมามอบให้ฉัน
โอ้ยเลือดมันเจ็บผมขอเลือดน้อยก่อนดีกว่านะเจ๊นี่ไงอ้าวคิดเป้กแล้วไงหวัดดีจ้าอุ้ยเพนเหรอ
ว่าไงหนูแม็ ก เออจะไปไหนฮะ
อุ้ย เอ๋พี่เอ๋ใจเย็นๆพี่เอ๋ใจเย็นๆนะ
จะไป ไหน อิลูเมียค่ะ โลกที่ร้อนแล้ว กระดานเลย
อ่าคลิกซี่คิดว่างี้นะขนาดเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทและก็สมองดังนั้นคนที่มีหน้าอกเล็กก็ใช่ว่าจะเป็นคนโง่และคนที่มีหน้าอกใหญ่ก็ใช่ว่าจะฉลาดดิคะ
สั้นๆแต่ย้ำก็เจ็บเหลือเกินแต่ก็ยังดีที่ฉันใหญ่กว่ามัน
เชิญใหญ่นำหน้าไปก่อนเลยนะคะเพราะหนูมีตังไว้ไปเสริมเมื่อไหร่ก็ได้
โอ้เด็ก
ก็ถูกของมันเอาซะกูเถียงไม่ออกเลย
แต่เดี๋ยวเอ๊ะเมื่อกี้โอมาทำอะไรคลิกซี่เหรออย่าเหยียบดอกไม้
อีหนังคลิกซี่เมืองพาเลยครับเฮ้ยเดียวอยากไปยัดป้อมมันเหลือเกินถ้าไม่ติดนี่ว่าเป็นอิลูเมียนะไม่งั้นยัดป้อมมันไปแล้ว
อุ้ยตายละพี่เอ๋คิดได้ด้วย
เอาอีนี่
งั้นก็ดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่ามีคนปกติที่ไหนเล่นเอ๋และยัดป้อม
ฮัทชิว
ฮัทชิว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ได้
โอ้ว่าเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำโอ้ไม่งามคำดำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี
สตินะคะเพราะนี่เล่นเกมอยู่ดังนั้นสตินะคะสติเลยนะคะพี่เอ๋สติค่ะ
โอ้ ไว้ สติมือก่อนเลยติ ติ มันโกรธจนเลือดขึ้นหน้าถึงขั้นคอมโบมั่วเลยเหรอคะหนอนแบน
<laughs> บางครั้งคนเราก็เล่นพลาดได้อะค่ะอีแก่
สำหรับคลิปนี้นะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเกม อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนี่คือสองตัวที่เถียงกัน สนุกสุดๆไปเลย
ลัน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 เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันพุ่มดอกไม้ของคลิกซี่อย่า
เหยียบดอกไม้
โอ้ เลิศเพนเหยียบให้เละไปเลยเหยียบให้สวนดอกไม้มันเปลี่ยนไปเลยเพน <laughs> นี่เนี่ยผ่าไม่โดน
ว้าตายแล้วพี่เอ๋นี่เป็นพวกจนเทศที่สองจริงๆด้วยก็คือขนาดไม่ใหญ่แต่เซลล์สมองอะน้อยน้อย
อิลูเมียค่ะ อะไรวะ เออก็ถือว่าเป็นคำชมแล้วกันเพราะทางนี้เลือกขนาดส่วนสมองก็ ก็ก็ก็พอมีอยู่นะขอบคุณที่ชมนะแล้วมันชมเปล่าวะ
นี่โอมาอย่าเหยียบดอกไม้ไงเล่า
โอมาบินได้ อย่าโอ้ยคราวหลังก็อย่าปลูกสิว่าคนอื่นจะได้ไม่เหยียบ
งั้นคราวหลังโอมาก็ตัดขาทิ้งนะจะได้ไม่เหยียบดอกไม้
โอ้โหมันเห็นดอกไม้สำคัญกว่าขากูอีกแล้ววะเนี่ย
แต่การมา
ทุกคน
ไอ้ไอ้
รวมตรงกลางแบบนี้มันจะดีเหรอรู้สึกจะเสียเปรียบเลยนะเฮ้ย
เอามันเลย เอาอีกคลิกซี่ เล็กคลิกซี่
ถ้าไม่ดีแล้วอย่าเออ
เอามัน นั่นแหละทุกคนสวยอิลูเมียให้เยี่ยม
ห้ามทุกคนเลยนะห้ามเดี๋ยวนี้ห้ามเข้ามาที่
หืม
อะ
สวนดอกไม้ของ
มันอยู่นั่นเอามันเอามัน
ปัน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 
นั่นแหละสวยเลิศ เกมแพ้ช่างมันขอได้ตบสักทีสองที
งาเอะอะก็ใช้ความรุนแรงการใช้ความรุนแรงมันเป็นการแก้ปัญหาของพวก
พวกอะไรแล้วทำไมมึงไม่บอกละเอาอีกแล้วขาใจกูอีกแล้วไง
เอาหน้าและถ้าสมองพี่เอ๋ยังพอมีอยู่ก็คิดเอาน่าจะได้
อิลูเมียค่ะกูผ่าเลย
นี่โอมาบอกกี่รอบแล้วไม่อย่า
อะไรวะไอ้ไง นี่ปัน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 โอ้โห
เหยียบ ดอก ไม้ไงเล่า
โอ้โหอย่าโอเคที่หลังกูจะไม่เข้าพุ่มแล้ว
ลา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 อุ้ย
ผ่าเลยเฮ้ยนิดเดียวจะได้ก๊อตแล้วเชียร์
โอ้ตกใจคลิกซี่ตกใจมากๆเลยพี่เอ๋มีความคิดแบบนี้ได้ไงเนี่ยอ๋อไม่สมกับเป็นพี่เอ๋เลย
อะไร อิลูเมียค่ะโอ้โห อีนี่ปากซับกันไปแล้ว
นี่เอลสุเราขออะไรหน่อยได้ไหม
อืม ว่า
ช่วยเก็บให้ทีสิไอ้เต้าคนที่ไม่ดีน่ะสักหนึ่งตัว
นี่ไงก็เห็นมีคนเดียวเนี่ย
ขอบคุณมากนะเอลสุน่ารักที่สุดเลย
เอาที่สรุปกูเป็นคนไม่ดีในสายตาทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย
อุ้ยนั่นมัน
ดีไงเลย
อีลินฮีโร่ใหม่นี่นะหวัดดีจ้า
คุณลินค่ะคุณลินอีมันไม่สุภาพ
งั้นก็ขออนุญาตจบบ้านเลยนะคะพี่เอ๋
อิลูเบียค่ะถ้ามึงจะเรียกกูด่ากูขนาดนี้มึงไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้
อ้าวพี่พูดเองนะอีเอ๋สอสมใหญ่
โอ้โหอิลูเบียค่ะมันยังมีคนเรียกกูชื่อนั้นอีกเหรอวะเนี่ย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็กราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมันอาจจะมีคำรุนแรงมีคำหยาบแบบนิดๆนะครับผมแล้วก็การที่ผมมาพูดแบบนี้ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่เขาเล่นอิลูเมียนะครับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่เขาเล่นในเกมนี้เลยไม่เกี่ยวนะครับผมที่ผมพากไปก็แทนตัวของ character ตัวละครนะครับไม่ได้เกี่ยวกับคนเล่นนะครับผมถ้าทำให้เข้าใจผิดหรืออะไรก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้างูด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้านะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวทั้งร้อนทั้งหนาว
แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับผมหากมีเรื่องเครียดอะไรยังไงเนี่ยก็มาที่ช่องผมได้นะครับมาระบายอารมณ์มานู่นนั่นนี่ได้จะอยู่ตรงนี้คอย support ทุกคนเสมอจ้าบ๊ายบายนะครับผมรักทุกคนมากมายอยู่กันไปนานๆนะจ๊ะบ๊ายบายมั่วเอ๋
อีลูเบียค่ะ